สวัสดีครับ นี้ก็จะมา เล่าให้ฟังถึง การใช้งานกล้อง Sony นะครับ เอ เจ็ด ซี นะครับ หรือเป็นกล้อง Full Frame นะครับ ที่ เล็กที่สุดของ Sony นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์ Full Frame นะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่เลย ตัวนี้ก็สเปคคร่าวๆก็ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีระบบกันสั่นภายในตัวกล้อง ถ่ายวิดีโอได้ โฟร์ เค สูงสุด สามสิบ พี นะครับ ปุ่มก็จะ ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับพวกตระกูล เอ เจ็ดสาม เอ เจ็ดสี่ ต่างๆนะครับ จะมีแค่ วงแหวน ควบคุมข้างหลัง แล้วก็ด้านหลังตรงกลางตรงนี้ จะไม่มีข้างหน้าเหมือน รุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ เน้นเรื่องการพกพา ก็จะตัดเรื่องการ control ออกไป ไม่มีจอยสติ๊ก จอก็เหมาะกับวิดีโอเปิดได้รอบแบบนี้ ก็เงยหลายมุม ช่องต่อด้านข้างก็ ค่อนข้างครบนะครับ นี่ช่องต่อมาอยู่ด้านบน ช่องหูฟัง ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านนี้เป็นช่องใส่การ์ดนะครับ จะใส่การ์ดได้แค่ ใบเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ได้การ์ดคู่เหมือน พวก เอ เจ็ดสาม เอ เจ็ดสี่ แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นกล้องแบบเน้นพกพามากกว่า แต่ข้อดีของมันอย่างนึงก็คือแบตเตอรี่ ยังใช้รุ่นใหญ่เหมือนกับพวก เอ เจ็ด ตระกูล เอ เจ็ด ทั้งหมดนะครับ คือ ตัว เอ็น พี เอฟ แซด หนึ่งร้อย ความจุค่อนข้างโอเคใช้ได้นาน ถ้า ไปเที่ยววันสองวันนี่ถ้าไม่ตะบี้ตะบันถ่ายนี่ก็อยู่ได้สบายๆ เรื่องคุณภาพภาพอะไรก็คง หาดูได้จากหลายๆช่องก็รีวิวกันไปเป็นปีๆนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังถึงกับ ไอการเอาไปใช้งานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ก็จากที่การใช้งานผ่านมาประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็ไปโน่นไปนี่บ้าง แต่ก็ สถานการณ์โควิดก็ ทำให้ไม่ค่อยได้ไปไหนจริงๆจังๆ ถ่ายรูปอะไรอยู่บ้านก็ เอาข้อเสียก่อนเลยแล้วกัน ข้อเสียที่ชัดเจนที่สุดของกล้องรุ่นนี้ก็คือช่องมองภาพ เล็กมาก เล็ก เล็กกว่าตระกูล เอ หกพันหก หกพันห้า เลยด้วยซ้ำนะครับ เล็กแบบแทบจะไม่มีประโยชน์เลย เล็งก็แบบ จะใช้ในการโฟกัสอะไรก็คือช่วยได้แค่แสงถ่ายกลางแจ้ง แสงจ้าๆมองจอไม่ได้เห็นก็จัดองค์ประกอบพอได้ แต่ถ้าจะเน้นแบบเช็คความชัดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เรื่อง เพราะว่านอกจากเล็กแล้วความละเอียดก็ไม่ได้สูงด้วยแค่ สองจุดสามหก ล้านประมาณนั้น ก็ถือว่ามีดีกว่าไม่มี แต่ก็ไม่ได้ดีนักหนานะครับ จอก็โอเคใช้ได้ดี ข้อดีหลักๆมันก็คือเล็ก เล็กมาก เล็กมาก เทียบกับฝ่ามือแล้วแบบอยู่ในฝ่ามือได้สบายๆ สำหรับกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์ full frame นี่ก็คือ ถ้าไม่นับ Sigma เอฟ พี ตัวนี้ก็น่าจะเล็กที่สุดแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เขาเคลมว่าเล็กที่สุดที่มี อี วี เอฟ นะครับ เล็กสุดในโลกนะครับ ข้อติถัดมาคือเรื่องการควบคุม เพราะว่าเคยใช้รุ่นที่มันใหญ่กว่านี้มาก่อนก็อาจจะอึดอัดบ้างเพราะว่าปุ่มมันน้อย ไม่ต้องรุ่นใหญ่กว่านี้รุ่นเล็กกว่านี้อย่าง หกพันหก อย่างเงี้ย เอ หกพันหก ที่เป็นตัวคูณน่ะ ปุ่มยังจะรู้สึกจะเยอะกว่าด้วยซ้ำเลยนะครับ ความรู้สึกก็คือ อันนี้ปุ่มมันน้อยไปนิดนึง เคยใช้พวก เอ เจ็ดสาม อย่างเงี้ย มันมีวงแหวนด้านหน้าด้วย อันนี้ไม่มี มีปุ่มแถวๆนี้เพิ่มอีกปุ่มหรือสองปุ่มอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ไม่มี มีแค่ปุ่มอัดวิดีโอเลย แล้วก็ข้างหลังก็ล้นๆหน่อย ปุ่มน้อยนะครับ แต่นอกนั้นก็ถือว่าโอเค เน้นเรื่องคุณภาพอ่ะ มันใช้ได้อยู่แล้ว มัน Full Frame ยี่สิบสี่ ล้านก็ดีได้มาตรฐานนะครับ ตามกล้องระดับปัจจุบันนี้นะครับ ข้อดีสุดก็เล็กพกพา แต่ถ้าเน้นเอามาถ่ายจริงๆจังๆก็ไม่แนะนำ เพราะว่ามันการควบคุมมันค่อนข้างด้อยช่องมองก็เล็ก แต่ถ้าพกแบบไปเที่ยวในครอบครัวเนี่ย ถือว่าโอเคเลย วิดีโอก็คุณภาพดี แต่ก็ได้แค่ สามสิบ เฟรม ยังไม่ถึง หกสิบ เฟรมนะครับ สำหรับ โฟร์ เค แล้วก็เมมก็มีช่องเดียว ถ่ายงานก็อาจจะอันตรายหน่อย เพราะว่าไม่มี backup นะครับ ช่องจริงก็มีที่ว่างแล้วน่าจะใส่สองช่องได้ แต่ก็โอเค ราคา ประมาณ หกหมื่น บวกลบ ถือว่าคุ้มค่า มีการสั่น เอาเลนส์อะไรมาใส่ก็มีสั่น การสั่นหมดนะครับ อย่างคือไม่มีที่ชาร์จมาก็ ซื้อของ Nitecore มาใช้ เสียบกับ ยู เอส บี รองรับ Quick Charge นะครับ เลนส์นี้ผมใช้ ซัมยางนะครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็ใช้ด้วยกันได้ดี เลนส์ไม่มีการสั่นแต่กล้องมีการสั่นก็ ถือว่า ช่วยได้เยอะนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้ กล้อง สรุปก็คือ ดีได้มาตรฐาน แต่อาจจะใช้งานไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นัก ถ้าเน้นแบบปรับควบคุมอะไรเงี้ย แต่ถือติดตัว ไปถ่าย ในชีวิตประจำวันเนี่ย ถือว่าดีมาก เพราะมันเล็ก เบา นะครับ แล้วก็ใช้ง่าย ก็โอเคครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ